Okay. Yeah.
อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยปลดล็อกดาวน์แล้วเปิดถนนคนเดินดินแดนวัฒนธรรมห้าร้อยปีเมืองสองวิถีริมเหืองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพลเอกอุทัยนิเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับคุณสิริกัญญานิลเนตรประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด จับมือกับนายคารมคำพิทูลนายอำเภอนาแห้วหัวหน้าส่วนราชการชาวบ้านนักท่องเที่ยวเปิดงานถนนคนเดินดินแดนวัฒนธรรมห้าร้อยปีเมืองสองวิถีริมเหืองหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนบ้านเหมืองแพร่ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ มีวงดนตรีจากกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด พราน Twenty One Band เล่นดนตรีเต็มวงครับสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นำผลิตภัณฑ์แม่บ้านของหน่วยมาจัดจำหน่ายครับมีการแข่งขันกันตำส้มตำการแสดงบาสโลปของกลุ่มแอโรบิกนาแห้วและกิจกรรมของเด็กนักเรียนของแต่ละตำบลของประชาชนภายในพื้นที่อำเภอนาแห้วงานนะครับจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ครับ
กายเป็นทหารพราน